สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอาหกล้อจารย์ชายไป เขาเรียกว่า ไปช่วยชาติแล้วกันนะ ช่วยชาติครับ ไปวิ่งหินครับ วิ่งหินทำถนน ให้พี่ทหารนะครับ นะรู้เราติดเครื่องครับ ติดบ่ เกียร์ว่างบ่เฮ้ย จารย์ชายเกไม่ว่างครับ ผมก็เลยโทรบอกเกว่าเดี๋ยวผมเอาไปเองเลยพี่ โอเค คุยกันรู้เรื่อง ช่วยชาติ เราต้องช่วยครับ ช่วยชาติเรา พื้นแผ่นดินเรา อย่าไปยอมให้ใครมารุกล้ำง่ายๆ ใช่ไหมเรา ครับ ใช่ไหม เอาไม้ออกเลย นี่พาเหล่าน้อยไปด้วยครับ ทำไมมันเร่งเครื่องแรงเนี่ย เร่งแรงมากเลยดูดิ มีน้ำมันไหมเนี่ย มีน้ำมันไหมเนี่ย รถจารย์ชายเนี่ย โอ้ น้ำมันเหลือน้อยเท่า ตายห่าเลย ตายแล้วน้ำมันแหม ดู มีนิดเดียวเอง นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าใครไปบ้างครับ นี่ ออกได้ปะเนาะนี่ มันคือแคบแต่ว่า อู้ แคบมากเลย ออกได้ไหมเนี่ย ไป let's go. จอดทำไมนี่ นี่วันนี้เราจะไปช่วยชาติครับ โอ้ มีการจอดรออีก ช่วยชาติเด้อพี่น้อง นี่ครับ บ้านกรวดครับ ไปกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ กับคันนี้ครับ แล้วก็เอาเจ้านมเย็นไว้ก่อนแล้ว เจ้านมเย็น โอ้ ดินด่วนตามข้างหลังนน คุณ วันนี้เราไปช่วยชาตินะครับ วันนี้สละเวลาหน่อย นี่เราก็มาครับ เราบอก เดี๋ยวเราจะไปช่วยเกลี่ยหินครับ เกลี่ยหิน เฮ้ย เอาจอบมาไหม จอบ จอบ
ไม่ได้เอามาครับ
โอ้ เราน่าจะขนรถไถไปด้วยเนาะ
ช่วยดัน
เออ ช่วยดันเนาะ เขาไม่ได้บอก เขาบอกว่าให้หกล้อไปช่วยกันนะครับ ไปช่วยกันวิ่งหิน ไม่แน่ใจว่าหินอะไรนะครับ คือไปทำถนนให้พี่ๆทหารนะครับ เพื่อสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แน่นอนครับ อธิปไตยประเทศไทย อย่าให้ใครมารุกรานครับ เอ๊ะ อยากได้ผืนแผ่นดินไทยขนาดนั้นเลยเหรอ คงไม่ยอมกันง่ายๆนะครับ เจอกันครับ กำลังเดินทางครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เราคนไทยหัวใจรักชาติอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกัน อนาคตลูกหลานเราก็จะลำบากครับ มันก็จะโดนกินไปเรื่อย กิน กินไปเรื่อย ประเทศก็เล็กลง เล็กลงเรื่อยๆครับ เอา สู้ๆครับ ช่วยกันเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม